สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรา ไม่ต้องฝนมามันจะเสร็จไหมเนี่ย
ไม่
สวัสดีค่ะ ขอเสียงปรบมือให้พวกเราหน่อยค่ะ
แจ๊ะแจ๊ะ
วันนี้พวกเราจะไปเสือกเรื่องของชาวบ้าน โดยใช้หัวข้อเดิมเหมือน EP 1เราจะไป อีมุ เราจะไปถามพวกนี้ก่อนเลย
กวนตีนแม่ง
มีคนกำลังจะมาแย่งผู้สาวมึง
บอกกูมีผู้สาว กันผู้สาวกู
รุนแรงโคตรรุนแรงกับชีวิต
คนกำลังสีมาแย่งผู้สาว
ทายอยู่ทายอยู่
มีคนกำลังสีมาแย่งผู้สาวหัวมึงหัวมึงสีเฮ็ดจังไดก็มันขอสามคำ
สีมันนั่นกูอ่ะ
สีไหวก่อน
ขอสามคำ
สีไหวก่อน
ยังวะ
สีไหวก่อน
ขอโทษ
บอกจังไดกับมัน
ช่วยยืนแบบ
คนที่ว่าคำว่ามันน่ะคำว่ามันน่ะ
เรียงกันได้ไหม
ใส่ก็มันโหลดแล้ว
ใส่
ใส่กับมัน ตีกับมันเข้าใจบ่
ตายตายมือกล่องกู
ไม่จะเป็นลมตายไหม
คือวันนี้มีข้อผิดพลาดค่ะเขาไม่ร่วมมือกับการละ
โอเคค่ะ
แล้ว
ไม่แล้วเราเป็นคนรู้จักนะคะ
ต่อไปนะคะเราจะไปหาคนที่
น่าจะถามรู้เรื่อง
แล้วเขาจะกินไปด้วย
มึงจะเดินไปอีกนานไหมว่าแม่ง <laughs> ไว้เจอโจทย์แล้วเจอโจทย์แล้ว กันที
ขอโทษที่รบกวนค่ะ จากเสือกนะคะ ก็จะมาถามคุณว่า ถ้าสมมุติว่ามีคนกำลังจะมาแย่งแฟนคุณ คุณจะทำยังไงขอสามคำให้กับคนคนนั้นค่ะ
คนตีค่ะ
คิดถึงแผลคิดถึงแผลคิดถึงแผล
อะไรวะ ขออนุญาตนะคะให้ได้ไหม
ค่ะ จะมาเข้าน้ำหนู
เอาตากล้องให้ด้วยตากล้องให้ด้วย
หลายคน
ขอสามคำค่ะ
ม้าสีแมง
โอ้ โหโคตรโหดแม่ง
ตากล้องเริ่มออกอาการแล้ว
หกคำได้ไหมคะ
เอาเฮ้ยเขาเอาแค่สามคำฟาดมาหกค
เอา
เอาก็สามคำแต่สองครั้ง
วันนี้นะคะ
โอ้ย
เสือก EP 2น่าจะไม่สำเร็จไปด้วยดี ก็ยังไงก็ขออภัยทุกท่าน
ถ่ายนานๆถ่ายนานๆกลัวกูขี้เกียจกูอยากถือกล้องไม่มีอะไรทำ แอบเข้าไปแอบเข้าไปเตะแม่ง
ค่ะพวกเรา The เสือกก็ขอลาไปเพียงเท่านี้
ขอบคุณค่ะแจกแก้วน้ำฟรีมาหนึ่งแก้ว